สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะก่อนที่ครูปิ่นจะให้เด็กๆเนี่ยไปประดิษฐ์ของเล่นกันนะคะครูปิ่นจะให้เด็กๆเนี่ยฝึกสมาธิกันก่อนนะคะฟังคำสั่งให้ดีนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยชูมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ข้างนี้กำ ข้างนี้แบแบบนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆเนี่ยนับ1ถึง4ถ้านับ 1 2 3 4 ปุ๊บ ให้เด็กๆเนี่ยสลับข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ข้างนี้ก็จะกำข้างนี้ก็จะแบแบบนี้นะคะครูปิ่นจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ แบบนี้นะคะ ทำพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 พอทำได้ไหมคะ เราจะมาทำพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะชูมือขึ้นมาค่ะ ข้างนี้กำนะคะ ข้างนี้แบ พร้อมแล้วเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เด็กๆพอจะทำกันได้ใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มประดิษฐ์กันเลยนะคะ วันนี้นะคะครูปิ่นก็จะให้เด็กๆเนี่ยประดิษฐ์รถของเล่นกันนะคะ ให้เด็กๆเอาอุปกรณ์แบบนี้ออกมานะคะ ที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ครูปิ่นให้เวลานะคะ1 นาทีค่ะ เด็กๆเจอกันหรือยังเอ่ย หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยแกะออกมาเลยนะคะ ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะก็จะมีแกนทิชชู่นะคะ สองก็จะเป็นกระดาษสีนะคะ แล้วก็สามก็จะเป็นล้อรถที่คุณครูตัดไว้ให้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มี4ล้อนะคะ แล้วอุปกรณ์ที่เด็กๆต้องหามาเองนะคะก็คือ เหมือนเดิมค่ะ โอเค เด็กๆพร้อมที่จะทำกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูปิ่นก็จะให้เด็กๆเนี่ยตกแต่งนะคะรถก่อนนะคะใช้กระดาษสีนะคะ เด็กๆจะเอาสีอะไรออกมาก็ได้นะคะ ให้เด็กๆนะคะฉีกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทากาว แล้วก็มาตกแต่งที่รถของเรานะคะ ติดแบบนี้นะคะติด แบบนี้นะคะ เด็กๆทำกันเสร็จหรือยังเอ่ยต่อไปนะคะครูปิ่นก็จะให้เด็กๆเนี้ยติดล้อนะคะ เริ่มที่ตรงนี้ก่อนนะคะก่อนอื่นนะคะต้องทาอะไรคะ ทากาวก่อนนะคะ ทาตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำล้อรถมาติดนะคะแบบนี้นะคะ กดลงไปนะคะ ต่อไปข้างนี้อีกนะคะ ได้2ล้อแล้วนะคะ ต่อไปนะคะติดล้อที่3กันนะคะ ตรงนี้ค่ะ นำมาติดตรงนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะรถของคุณปิ่นก็เสร็จแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆทำเสร็จหรือยังเอ่ย ไหนคุณปิ่นจะลองมาตั้งดูนะคะนี่ค่ะ โอเค เด็กๆก็ได้ของเล่นไปอีก1ชิ้นแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ
ต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะและระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆค่ะ เรามาลากเส้นปะกันนะคะ เส้นแรกเริ่มจากตรงนี้นะคะ เด็กๆก็ค่อยๆลากลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สอง แบบนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆก็ลากไปเรื่อยๆจนครบทุกเส้นนะคะ แล้วอย่าลืมระบายสีลูกโป่งให้สวยงามนะคะ ต่อไปเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนโยงเส้นพยัญชนะกับรูปภาพให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆคะมาดูสิคะว่าตัวเลขคือตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะ ลอลิงใช่ไหมคะดูต่อไปสิคะว่า รูปภาพรูปไหนคือตัวลิงคะลอลิงคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ลากมาเลยค่ะ ตัวต่อไป วอแหวนนะคะวอแหวนดูสิคะว่ารูปไหนคือรูปแหวนคะเด็กๆลากมาเลยค่ะ รูปนี้ใช่ไหมคะต่อไป สอสารานะคะเด็กๆคะดูสิคะว่ารูปไหนคือรูปสอสาราคะ รูปนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากขึ้นไปนะคะ แบบนี้ต่อไปสอฤาษีนะคะเด็กๆเด็กก็ดูสิคะว่าอันไหนคือรูปของฤาษีคะ รูปไหนนะ รูปนี้ใช่ไหมคะเด็กก็ลากขึ้นไปนะคะหารูปของ ฤาษี ต่อไปตัวสุดท้ายคือสอเสือนะคะเด็กก็มาดูสิคะว่ารูปไหนคือรูปเสือคะ รูปนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ลากไปหารูปเสือแบบนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย